สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็ UR ตัวใหม่เข้านะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะ เป็นทางด้านของโทจิเอ่อมันเขียนว่าโทจิ Mortality ก็คือโทจิเอ่อเป็นร่างหลังความตายร่างมนุษย์ยูหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ผมไปแปลมาใน เอ่อ Google Translate มา มันประมาณว่าความตายมนุษย์ยูหรืออะไรสักอย่างนะ แต่ว่ามันจะเป็นร่างที่โดนเรียกมาตอน เอ่อภาคชิบูย่าเออจะเป็นร่างที่โดนเรียกมาภาคชิบูย่าอันนี้จะเป็นร่างแบบร่างสุดโหดเลยนี่ <laughs> จะเป็นร่างแบบร่างโหดมากนะนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ตัวละครก่อน เอ่อดีไซน์ตัวละครอ่ะนี่
人を無職みたいに言いやがって。
เอ้ยยังไม่เห็นดีไซน์ตัวละครเอ่ออ่ะเดี๋ยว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 สุ่มก่อนเดี๋ยวนี้เราจะมาทำการสุ่มนะแล้วก็เดี๋ยวดูดีไซน์ตัวละครแล้วก็ไปดู skill คร่าวๆก่อนอาจจะยังไม่พร้อมแบบรีวิวเต็มขนาดนั้นเดี๋ยวรีวิวเต็มเดี๋ยวค่อยมาวันหลังแล้วกันนะวันนี้เอาเป็นสุ่มก่อนเพราะว่าวันนี้ตั๋วมีค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าผมดองมาประมาณสอง สองสามตู้แล้วประมาณเนี้ยตั๋วผมมีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าใบนะสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าใบอ่ะก็เดี๋ยวดูกิจกรรมคร่าวๆก่อนกิจกรรมก็จะมีทางด้านของอันนี้เป็นทางด้านของเมมอ่าเมมใหม่เป็นทางด้านของเมมเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมของผู้แข็งแกร่งอ่ะเป็นเมมนี้ผมยังไม่ได้ดู skill หรอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอันนี้อ่ะก็หลักๆคือมีอันนี้มาใหม่แล้วก็มีทางด้านของ เอ่อ Curse Object ของโทจิ อันไหนวะนี่นี่จะเป็นอันนี้ อืมอันนี้เดี๋ยวรอ เอ่อเดี๋ยวรอมาว่ากันอีกทีนึงอันนี้อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนมีอันนั้นสองอันแล้วก็มีโทจิมีแค่สามอย่างที่อัปเดตมา มาเดี๋ยวไปทำการลองสุ่มกันก่อนตัวละครแล้วก็เดี๋ยวมาดูดีไซน์อีกทีหนึ่งนะไป ฟรีไปก่อนเอ่ออันนี้คือการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะจัดไป แปลว่าคลิปเนี้ยจะได้อยู่ทั้งหมดสี่ตัวเพราะเราจัดเอาสุดเลยตัวนี้ เอามาแทนโทจิตัวเก่าเอาจริงจะบอกว่ามาแทนก็ไม่เชิงหรอกตัวเก่าก็ใช้อยู่นะมันก็เก่งอยู่ตัวใหม่ก็น่าจะเก่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะผมไปลอง skill คร่าวๆมาแล้วอ่ะมันค่อนข้างแรงมากนะก็เลยแบบน่าสนใจดีอันนี้ดีแล้วที่เราดองมา สองสาม ตู้นะมา ได้เวลาจัดตัว UR ที่เป็น damage สักทีนะเพราะว่า UR ไอ ดี ผมอะมีแค่ เอ่อมีแค่ตัวที่เป็นตัว tank support อะ ชื่ออะไรนะ คินจิเออฮาคิริคินจิมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะที่ปั้น แล้วก็มีซูคุนะก็ยังปั้นอยู่นะ ทำไมมันรู้สึกมันเกลืออย่างผมว่าโดนการันตีแรกไปเนี่ย เดี๋ยวนะ อีกสามสิบครั้งการันตี สิบ <laughs> นั่นไงโดนโดนการันตีแบบเป๊ะๆเลยนะอันนี้อ่ะไม่เป็นไร อันนี้หนึ่งการันตีจัดไป มันคงไม่โดนทุกการันตีหรอก อ่ะโอเคอันนี้โดนไปแค่สามสิบนะ อ่ะโดนไปแค่สามสิบเท่ากับว่าสองตัวโดนไปเจ็ดอ่าสองตัวร้อยห้าสิบเท่ากับโดนตัวละเจ็ดสิบห้าก็ถือว่าโอเคไม่แย่ไม่แย่ ไปต่อ เราต้องนับแบบโดยรวมดูนะว่าจะโดนไปเท่าไหร่ เฮ้ย ดอกนี้เหมือนจะเกลืออยู่นะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันร้อยห้าสิบถ้าสองร้อยเจ็ดสิบแปลว่าเราโดนการันตี อือหือผมว่ามีโอกาสโดนการันตีป่ะ โดนป่ะเออโดนการันตีอีกรอบหนึ่งนี้อ่ะไม่เป็นไรเท่ากับว่าสามตัวสามตัวโดนไปสองร้อยเจ็ดสิบก็ ตัวละประมาณเกือบเก้าสิบนะตัวละแปดสิบกว่าๆอ่ะถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ สุคุนะ โอ้อันนี้ถือว่า มาแปลกอยู่นะปกติไอ้พวกตัวแสงมืดเนี่ย แสงมืดห้าดาวเนี่ยในตู้เอ่ออย่างเงี้ยแทบจะไม่เคยออกเลยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าออกอ่ะถือว่าโอเค ถึงจะตันไปแล้วก็เถอะ แต่ว่ามาเป็นทรัพยากรได้อยู่ เกลือรัวๆเลยวะ เมื่อกี้มันสองเจ็ดถ้า ถ้าสามเก้าแปลว่าโดนการันตี เออแล้วโดนการันตีไปสามตัวแล้วว่ะ มา โอ้สองตัวแต่ก็เกลืออยู่เฮ้ยโอเคอ่ะอ่ะ ถือว่าโอเค เออ เราได้มาทั้งหมดสี่ตัวเนาะสี่ตัวโดนไปสี่ร้อยสิบ สี่ตัวสี่ร้อยสิบก็ตัวละตัวละร้อยเออโดนไปตัวละร้อยร้อยสุ่ม ตอนนี้เหลืออีกหกสิบแล้วก็เรามีสุ่มรายวันอีกสิบ ตัวนี้เอาสุดต้องเอาสุด นานๆจะปั้นตัวละคร UR Damage สักตัวหนึ่งนะ เพราะปกติดองอย่างเดียวอ่านี่ใช้เพชรละ โอเค อ่าถือว่า ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ไม่ได้แย่ แล้วก็ได้เศษร้อยหนึ่งจากการสุ่มอันนี้ด้วยถือว่าโอเคอ่ะสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวยังมีอีกหลายวัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอแลกของแป๊บหนึ่ง อันนี้มีเก้าเท่า อาร์ อาร์ ถ้าแบบรวมทั้งหมดนะ เราได้มาหกตัวในสี่ร้อยแปดสิบตัว สักครู่ เอ่อ ตัวที่เรา มันคือตัวไหนอะ ตัวนี้มั้ง อาจจะลองก่อน ไม่ใช่ตัวที่เราล็อกไว้ปะ
人を無職みたいに言いやがって。
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวขอปลดล็อกตัวนู้นก่อนอ่าโอเค
人を無職みたいに言いやがって。
มา
人を無職みたいに言いやがって。
นี่ หมุนกระบองยูอุนไป นี่เป็นยูอุน เป็นยูอุนแบบว่ามันเอามาเหลาจนแหลมแล้วอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีพวก skill ต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะอย่างงี้ อ่ะ โอเค ดีไซน์ตัวละครประมาณนี้ ก็ถือว่าเท่อยู่ เท่อยู่ แล้วก็ skin ยังไม่มีมา แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ โป๊ะ โอเค เกลือ เออแต่ว่าเมื่อกี้ได้เศษ อ้าว ไม่ได้เศษ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ตอนนี้ตัว damage มีแค่โทจินะ ตัวอื่นมันก็ไม่ได้แบบ damage แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นอะมาลอง test กันเอา เพราะถ้าเอา damage ถ้าเอาพลังเยอะเกินอ่ะ ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้โชว์นะ จะตายก่อนนะดิ อ่ะกดคูณสองไปก่อนนะ จะได้เห็น skill ได้ชัดๆ จะได้ฟังเสียงเอ่อตัวละครด้วย ถ้าเป็นคูณสองอ่ะมันจะได้ยินเสียงตัวละคร ถ้าเป็นคูณห้ามันไม่ได้ยินนะ มา อันนี้ตี อันนี้คือ skill ย่อยใช่ไหมตีปกติไปก่อน หรือเป็น skill ไล่ตีก็ไม่แน่ใจนะ มา อันนี้ตีโอ้เออนี่น่าจะเป็น skill ย่อย แล้วก็มันจะมีอีกท่าหนึ่งอ่ะที่เป็นท่าเหยียบพื้นแล้วก็เหมือนตี เอายูอุนตีแบบรัวๆ เดี๋ยวให้เห็นหนึ่งครั้งก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกดคูณห้ายาวๆ อ้าว จะได้เห็นไหมล่ะนี่ อืมเออนี่ท่านี้ อ๋อไม่ใช่ใช้ยูอุนตีนี่หว่า มันเป็นท่าแบบจิ้ม อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นท่าเหมือนตอนที่มันทำลายกระต่ายของเมลมิอ่ะ เหยียบพื้นปุ๊บให้เศษหินมันขึ้นมาแล้วใช้นิ้วจิ้มเศษหินน่ะ เนี่ยยิงเป็นเกตเตอริง เออเออผมผมผมจำ โหมดก่อน อ่ะ เอาโหมดโซโล่นี้แล้วกัน โซโล่ อันนี้น่าจะเห็นได้อยู่ เอ่อ เอายูกิออก แล้วก็เอา อ่ะ มาโทจิ ห้าดาว มาลอง test กัน อันนี้มันนี่เป็นทางนี้ เหยียบพื้นเพื่อให้หินเศษหินกระจายขึ้นมาแล้วใช้นิ้วจิ้มจิ้มจิ้มเหมือนตอนที่ภาคชิบูย่าตอนที่มันทำลายกระต่ายของเมกุมิ อ่ะ อ่ะแล้วกดไปคูณห้าเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว อันนี้ตีปกติ นี่ อันนี้ ulti ulti เป็นการแบบเหลายูอุนให้แหลมแล้วก็พุ่งแทง เซ่ดู <laughs> เดี๋ยวนะ พอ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 มานึกดูแล้ว ท่าแต่ละท่านี้เป็นท่าที่แบบว่า จัดการเมกุมิทั้งนั้นเลยนี่หว่า <laughs> ทั้งที่แบบว่า เอ่อ โทจิ ภาคชิบูย่าเนี่ย ยูจิภาคชิบูย่า ช็อตที่น่าจะสำคัญที่สุด น่าจะเป็นช็อตที่สู้กับดราก้อน แต่ว่า <laughs> ทำไมทุก skill มันถึงเป็น skill ที่สู้กับเมกุมิหมดเลยวะ ไม่เข้าใจ อ่ะ เหลายูอุนแล้วก็เสียบเข้าไป เหมือนจะหลบไปได้สองรอบแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่โล่หนาอยู่นะ โล่ฟ้าเนี่ย โล่ damage มันกันได้ถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เจ๋วอยู่นะ นี่เหยียบจิ้มจิ้มจิ้ม เหยียบจิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ยแล้วแรงด้วยนะ ไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย ไอเหยียบจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันเป็น skill มันเป็น skill โดนหลายตัวนะ ulti อะโดนเดี่ยว แต่ว่าไอ้ skill เหยียบอะมันโดนหลายตัว เนี่ยไอเหยียบจิ้มเนี่ย เนี่ยแล้วมัน <laughs> เฮ้ยแล้วมันปล่อยแบบหลายครั้งมากเนี่ยสามทีแล้ว เนี่ยสี่ทีแล้วอะ <laughs> เฮ้ย <laughs> บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย skill ทีเดียวห้าทีเหรอ เวอร์อะผมว่า skill แม่งดูเวอร์ดีอะเนี่ยเหยียบจิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เวอร์ดีอะ เอาโอเคโอเค เอาเอาไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว